เสียงแม่พูดที่โต๊ะอาหารดังขึ้นท่ามกลางแสงไฟห้องครัวเย็นเยือกลูกสาวคนเล็กไม่ต้องมีทรัพย์สินก็ได้ขณะที่ฉันนั่งนิ่งกับถ้วยกาแฟยังเต็มเกือบทุกหยดปากกาหมึกซึมเก่าที่แม่เคยให้ยังคงอยู่ในมือความหมายลึกซึ้งนั้นซ่อนอะไรไว้กันแน่คุณเคยเจอคำพูดที่ทำให้คิดไม่ตกแบบนี้ไหมกล่องเงินเก่าๆใบนั้นไม่มีใครเหลียวแลเว้นแต่นงคนเดียว อากาศยามเช้าที่ยังเย็นจัดในอำเภอปัวทำให้บ้านไม้เก่าๆของแม่ดูเงียบสงบกว่าทุกวันเสียงนกกระจิบเจ้ยจ้ามาจากพุ่มฝรั่งหลังบ้านขณะที่กลิ่นข้าวเหนียวหอมๆและหมูปิ้งย่างไฟอ่อนๆค่อยๆลอยคลุ้งไปทั่วห้องครัวนงยืนพลิกหมูด้วยความระมัดระวังเธอหันไปมองหม้อนึ่งข้าวเหนียวที่มีไอน้ำฟุ้งออกมาเบาๆแล้วถอนหายใจ เธอเตรียมของทุกอย่างไว้ให้แม่เหมือนเดิมทุกเช้าแต่แม่กลับไม่เคยพูดอะไรนอกจากแค่เหลือบตามองแล้วเดินผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมะลิแมวสีขาวลายส้มตัวเล็กกระโดดขึ้นมานั่งข้างตะกร้าเครื่องเงินที่ตั้งอยู่มุมห้อง มันส่งเสียงเมี้ยวเบาๆเหมือนจะทักทายนงเอื้อมมือไปลูบหัวมัน เมื่อเตรียมอาหารเสร็จนงเดินออกจากบ้านมุ่งหน้าไปตลาดเช้าริมคลองเสียงลำโพงชาวบ้านประกาศโปรโมชั่นน้ำมันพรายเจ้าใหม่สลับกับเสียงพ่อค้าแม่ค้าเร่ขายของเสียงดังแข่งกับเสียงจักรยานยนต์ที่แล่นผ่านถนนลูกรังอย่างไม่หยุดพัก น้องนงตื่นแต่เช้าเลยเนอะเสียงป้าแสงดังขึ้นจากแผงผักเล็กๆติดกับร้านขายดอกไม้แห้ง สวัสดีเจ้าป้าแสงนงยิ้มอ่อนโยนพร้อมยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ยังดูแลแม่อยู่แม่นบ่ นางคำแก้วนี่แข็งใจนัก เจ้าแม่มณีผู้เป็นยายของเองเคยบอกว่าแม่เองเป็นคนหัวดื้อบ่ยอมรับอะไรนอกเหนือจากความคิดตนเอง คำพูดของป้าแสงทำให้นงนิ่งไปครู่หนึ่งเธอเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วขอตัวกลับบ้านพอถึงหน้าประตูไม้เก่าที่ยังคงมีร่องรอยสีถลอกนงโน้มตัวไปกราบหิ้งบูชาของยายมณีที่เธอเช็ดทุกวันก่อนจะสะดุดตากับกล่องเงินใบหนึ่งวางอยู่ใต้บันได ฝุ่นจับเต็มฝาตัวกล่องมีรอยขีดข่วนนงจำได้ว่าเคยเห็นแม่ใช้กล่องนี้เก็บเข็มปักผ้าเมื่อหลายปีก่อนเธอก้มลงหยิบขึ้นมาด้วยความระมัดระวังแล้วค่อยๆใช้ผ้าขาวบางเช็ดอย่างแผ่วเบา บ่ต้องเก็บหรอกของเก่าไม่มีค่าเสียงแม่ดังมาจากหลังบ้านพร้อมกับเสียงกาน้ำตั้งไฟเดือดปุดๆนงไม่ได้ตอบอะไรเธอเพียงก้มหน้าเช็ดกล่องต่อไปเรื่อยๆอย่างตั้งใจรอยนิ้วมือของเธอปรากฏบนพื้นเงินที่เริ่มสะท้อนแสงแวบวับยามแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างกระจกสีเก่าเข้ามา ลูกคนเล็กจะได้อะไร แม่ให้พี่โตหมดแล้วคำพูดของแม่เรียบเฉยแต่กลับแฝงด้วยแรงที่ทิ่มแทงนงให้รู้สึกชาเธอไม่ได้แสดงอารมณ์ใดออกมาเพียงแค่ก้มหน้าต่อไปอย่างเงียบงัน มะลิกระโดดขึ้นมานั่งข้างเธออีกครั้งส่งเสียงเบาๆเหมือนจะปลอบนงยื่นมือไปลูบมันอย่างอ่อนโยนขณะที่ใจของเธอหนักอึ้งเกินกว่าจะเอื้อนเอ่ยคำใด เธอยังคงเช็ดกล่องนั้นต่อไปแม้จะรู้ดีว่าในสายตาแม่กล่องนี้ไม่มีค่าอะไรเลย ของเก่าบางชิ้น แค่ไม่มีคนเห็นค่าไม่ได้แปลว่าไร้ค่า เสียงหัวเราะจากโต๊ะญาติในครัว มีแต่นงที่นั่งเงียบกับมะลิ แสงแดดยามเย็นลอดผ่านต้นมะม่วงหน้าบ้านเป็นลำแสงสีทองอ่อนลมโชยเบาๆพัดกลิ่นหอมของแกงฮังเลจากครัวไทยหลังบ้านไปทั่วอาณาบริเวณเสียงช้อนกระทบจานเสียงน้ำในหม้อแกงเดือดปุดและเสียงหัวเราะของญาติผู้หญิงจากโต๊ะไม้กลมกลายเป็นฉากที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวายกเว้นเพียงนง เธอนั่งอยู่มุมหนึ่งของครัวมะลิแมวตัวเล็กซุกตัวข้างๆอย่างเงียบงันราวกับรับรู้ได้ถึงความอึดอัดของเจ้าของ กินข้าวแลงแล้วกะนงพี่เล็กหันมาถามด้วยน้ำเสียงร่าเริงแต่น้ำเสียงนั้นกลับมีอะไรแปลกๆเหมือนเยาะเย้ยมากกว่าถามจริงจัง เจ้ากินแล้วเจ้านงตอบเบาๆไม่กล้าสบตา ได้ข่าวยังทำเครื่องเงินอยู่บ่น่ารักดีเนอะแต่สมัยนี้เขาใส่สแตนเลสกันหมดแล้วบูฮูจะขายได้ที่ไหน เสียงหัวเราะเล็ดลอดจากปากของพี่เล็กและญาติอีกคนที่นั่งข้างกัน แม่ของนงที่นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะไม่ได้พูดอะไรเลยเพียงยกช้อนตักแกงช้าๆสีหน้าเฉยเมยไม่ต่างจากทุกครั้ง กล่องเงินเก่าๆที่นงตั้งไว้บนหิ้งข้างผนังถูกรื้อออกเมื่อเช้าตอนญาติมาถึงเธอเห็นแม่วางมันไว้ใต้บันไดอีกครั้งเหมือนจะไม่อยากให้ใครเห็น นงไม่พูดอะไรเพียงเดินไปหยิบกล่องขึ้นมาแล้วนั่งลงข้างตะกร้าเครื่องมือเริ่มใช้ผ้าขาวบางเช็ดเบาๆอย่างตั้งใจเธอรู้ว่าทุกคนมองแต่ไม่มีใครสนใจเข้าใจจริงๆโอ้ยนั่นน่ะเหรอมรดกของเธอเสียงพี่เล็กกล่าวขึ้นหลังกลั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่ นงไม่ตอบอะไรมะลิเข้ามาเลียมือของเธอเบาๆราวกับปลอบใจฝ่ามือที่จับผ้าเช็ดกล่องยังคงเคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบาร่องรอยเงินวิบวับเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อยเหมือนสะท้อนใจของเธอ จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆเข้ามาใกล้แล้วป้าแสงก็นั่งลงข้างเธอห่อข้าวต้มมัดในมือยังอุ่นไอจากเตา นงป้าจำได้ว่าแม่เองเมื่อยังสาวเคยรักกล่องเงินของยายมณีนักหนา ตอนนั้นนางยังใช้มันเก็บสร้อยเส้นแรกที่ได้จากยายอยู่เลย นงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแววตานิ่งแต่มีแววแปลกๆเหมือนเธอกำลังประมวลอะไรบางอย่างในใจ หนูนง ของบางอย่างมันตอบแทนเราโดยไม่ต้องขาย เมื่อพินัยกรรมเปิดเงียบกว่าที่คิด ลมเช้าวันก่อนสงกรานต์พัดแรงกว่าปกติดอกลำดวนที่ปลิวตามลมลอยลงเกาะอยู่บนโต๊ะไม้เก่ากลางศาลาหมู่บ้านเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆคล้ายเสียงกระซิบ ทุกคนมานั่งล้อมวงอย่างเงียบๆแม้จะมีเสียงลำโพงวัดด้านหน้าศาลาประกาศกำหนดการรดน้ำดำหัวในวันรุ่งขึ้นว่าเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแต่ไม่มีใครใส่ใจนัก ผู้ใหญ่บ้านถือซองเอกสารสีน้ำตาลอ่อนมือเหี่ยวย่นเปิดอย่างช้าๆทุกสายตาจับจ้องไปยังเขายกเว้นนงที่นั่งก้มหน้ามือวางบนตักนิ่งสนิท ตามที่ยายมณีได้เขียนพินัยกรรมไว้ก่อนเสียชีวิตผู้ใหญ่บ้านเริ่มกล่าวน้ำเสียงเรียบเรื่อยร้านช่างเงินรวมถึงอุปกรณ์ทั้งหมดและที่ดินหลังร้านตกเป็นของคุณนงบุตรสาวของนางคำล่า ศาลาหมู่บ้านเงียบราวกับไม่มีใครหายใจญาติพี่น้องที่เคยเอ่ยปากว่ามรดกจะไม่ใช่ของนงต่างมองหน้ากันด้วยแววตาสับสน ยายคงสับสนตอนเขียนแน่ๆพี่เล็กพูดขึ้นแผ่วเบาเหมือนไม่ได้ตั้งใจให้ใครได้ยินแต่เสียงก็ชัดพอจะทำให้หลายคนขมวดคิ้ว แม่ของนงนั่งสงบนิ่งไม่พูดอะไรทันทีแต่สีหน้ากลับไม่ปิดบังความไม่พอใจได้อย่างเคยคิ้วขมวดแน่นมือนิ่งอยู่บนตักแต่ปลายนิ้วกดลงกับผ้าถุงเบาๆใครจะดูแลร้านได้ถ้าไม่ใช่พี่ๆแม่พูดขึ้นมาในที่สุดน้ำเสียงเรียบแต่เย็น ไม่มีใครตอบกลับนงยังคงก้มหน้าสองมือจับชายเสื้อกระโปรงแน่นเธอไม่ได้พูดอะไรไม่ได้แสดงความยินดีหรือปฏิเสธอะไรสักคำเหมือนทุกอย่างยังหนักเกินจะรับได้ทั้งหมดในคราวเดียว กล่องเงินที่วางข้างตัวถูกนงยกขึ้นกอดแนบอกเบาๆเหมือนหาแรงใจจากสิ่งเดียวที่ยังมั่นคง ป้าแสงที่นั่งข้างๆยิ้มออกมาเบาๆดวงตาสีอ่อนสะท้อนแสงแดดยามสาย ยายมณีรู้ดีว่าใครรักร้านนี้ที่สุด ลมพัดอีกระลอกกลิ่นดอกลำดวนหอมอ่อนๆแทรกมาในอากาศเสียงลำโพงวัดห่างๆดังขึ้นอีกครั้งแต่ใจของนงตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เสียงภายนอกแล้ว เธอลุกขึ้นยกกล่องเงินขึ้นถือแน่นในอ้อมแขนเดินกลับบ้านผ่านทางเดินเล็กๆระหว่างต้นไม้สองข้างศาลาหมู่บ้านค่อยๆห่างออกไปเงาของต้นลำไยทอดยาวขนานกับเงาของเธอ นี่ไม่ใช่รางวัล แต่มันคือความเชื่อใจจากคนที่รักจริง ชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนมองกล่องเงินที่หน้าร้าน นานกว่าที่ควร เสียงเพลงพื้นเมืองจากลำโพงหมู่บ้านลอยมาแผ่วๆแทรกอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นสาดน้ำกันหน้าวัดตรงหัวมุมตลาดเล็กๆผู้คนแต่งกายด้วยเสื้อลายดอกสดใสกลิ่นข้าวแรมฟืนที่เพิ่งยกลงจากเตาถ่านลอยมาผสมกับกลิ่นดอกปีบที่บานเต็มต้นริมรั้วไม้ไผ่ นงนั่งอยู่บนแคร่ไม้หน้าร้านชั่งเงินมือเช็ดกล่องเงินเก่าๆอย่างคุ้นเคยแสงแดดยามสายตกกระทบลายแกะสลักบนกล่องจนสะท้อนแสงวิบวับเหมือนมีชีวิตมลินอนเหยียดยาวอยู่ใต้แคร่พลางเลียขนตัวเองไปเรื่อยๆอย่างไม่ทุกข์ร้อน แต่สายตาของนงสะดุดกับชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมร้านเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนกับกางเกงผ้าเนื้อดีใส่นาฬิกาหนังเรียบหรูและแว่นกันแดดกรอบบางชายแปลกหน้ายืนนิ่งมองกล่องเงินในมือนงนานจนน่าแปลก สวัสดีครับเขาเอ่ยเสียงนุ่มพลางถอดแว่นออกเผยให้เห็นแววตาจริงใจกล่องเงินชิ้นนั้นแปลกดีครับผมขออนุญาตดูใกล้ๆได้ไหม นงพยักหน้าเงียบๆแล้วยื่นกล่องให้อย่างระมัดระวังเขารับไปด้วยท่าทีสุภาพลูบเบาๆตรงลายแกะสลักด้านข้างก่อนจะเงยหน้าขึ้น ผมชื่อพัดครับเป็นนักสะสมของเก่าจากกรุงเทพพอดีมาเที่ยวสงกรานต์ที่นี่ไม่คิดว่าจะเจอกล่องลายแบบนี้ นงยังไม่ตอบอะไรเธอเฝ้าดูปฏิกิริยาของเขาอย่างระแวดระวัง ผมเคยเห็นลายคล้ายๆกันนี้ในพิพิธภัณฑ์ที่โตเกียวเขาเอ่ยขึ้นเบาๆเหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าจะหวังคำตอบแต่ของที่นั่นไม่มีความรู้สึกแบบนี้ ตรงมุมร้านป้าแสงยืนอยู่ใกล้ต้นชมพูภูคาแววตากรุ่นๆด้วยความสนใจเดินเข้ามาใกล้พร้อมยื่นแก้วน้ำสมุนไพรใบเตยให้คุณพัฒน์ คุณลองจิบดูก่อนเจ้าหอมดีข้างร้านน้องนงปลูกเอง คุณพัฒน์รับแก้วยิ้มยิ้มขอบคุณครับป้ารสชาติดีมาก แม่และญาติบางคนยืนอยู่หลังแนวเสาไม้ใบหน้าไร้รอยยิ้มพูดคุยเบาๆกันอยู่แต่ไม่เดินเข้ามาใกล้ นงนั่งลงข้างกล่องเงินเธอมองมันราวกับไม่ใช่สิ่งที่เธอคุ้นเคยอีกต่อไปสีเงินที่เงาขึ้นจากการเช็ดทุกวันเริ่มเปิดเผยรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ลวดลายเล่าเรื่องบางอย่างที่เธอเองก็ยังไม่เข้าใจ ผมยินดีซื้อมาในราคาที่คุณพอใจครับคุณพัดพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจมันไม่ใช่แค่ของเก่ามันเป็นประวัติศาสตร์ ป้าแสงวางมือเบาๆบนไหล่นงกล่องนี้มีเรื่องเล่ามากกว่าที่เห็นเด้อเจ้า เด็กๆวิ่งผ่านมาอีกระลอกสาดน้ำใส่นงจนเสื้อเปียกชื้นเธอหัวเราะเบาๆพร้อมมองหน้าพวกเด็กที่ยิ้มกว้างให้เธออย่างเอ็นดูเสียงเพลงพื้นเมืองดังขึ้นอีกครั้งแสงแดดสะท้อนบนหยดน้ำที่เกาะอยู่บนกล่องเงินจนแวววาวราวของมีชีวิต นงก้มหน้าลงมองกล่องเงินที่อยู่ตรงหน้าเงียบๆหรือยาย ไม่ได้แค่ทิ้งของไว้ให้เรา ใต้ต้นลำไยท้ายบ้าน แม่ขอนั่งกับนงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี แสงเย็นของวันสงกรานต์ลอดผ่านกิ่งใบลำไยที่เอ็นเอียงในสายลมอ่อนทำให้แสงสลัวจางลงเป็นแพทเทิร์นละมุนบนพื้นดินใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีใบลำไยร่วงกราวเก้าอี้ไม้เก่าๆถูกวางไว้ตั้งแต่เช้านงนั่งอยู่ตรงนั้นพลางก้มหน้าเล่นกับมะลิแมวขนสีขาวลายส้มที่นอนซุกตัวอยู่บนตักเธออย่างสงบ แม่เดินออกมาจากบ้านอย่างเงียบๆพร้อมแผ่นหลังที่ดูบางลงไปมาก จากนั้นก็หย่อนกายลงนั่งข้างๆนงทั้งสองเงียบกันไปสักพักแต่เสียงระฆังวัดที่แว่วมาจากไกลๆสร้างบรรยากาศชวนให้นึกถึงความทรงจำเก่า หาหะ นงเสียงแม่เบาลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนป้าแสงเล่าเรื่องแม่ให้ฟังทำให้แม่คิดถึงยายมณีมากขึ้น นงพยักหน้าเบาๆมือยังลูบหลังมะลิอย่างช้าๆพร้อมใจเปิดรับความจริงที่กำลังจะถูกเล่าขาน แม่ถอนหายใจลึกก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่เก็บงำมานานแม่เคยอยากเป็นช่างเงินแต่ชีวิตกลับไม่เป็นอย่างใจคิดถูกบังคับให้แต่งงานกับพ่อของเธอยายมณีกับแม่ก็มีปัญหากันเพราะเรื่องร้านนี้ น้ำเสียงแม่สั่นเครือชวนให้นงรู้สึกเจ็บปวดแทนแม่เกลียดร้านนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้แม่และยายต้องแตกแยก นงหันหน้ามามองแม่ตาของเธอเปี่ยมด้วยความเข้าใจแม่ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้อยู่กับแม่เอง น้ำตาไหลลงจากแก้มแม่อย่างไม่รู้ตัวแม่ไม่เคยมองนงอย่างลึกซึ้งพอ แม่ขอโทษ แสงแดดยามเย็นกระทบผ่านใบไม้ทำให้ใบหน้าของแม่ดูอบอุ่นขึ้นเป็นครั้งแรกในนานมาแล้ว ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ แม่คงขอให้ยายยกกล่องเงินใบนั้นให้แม่แต่ยายเลือกนงเพราะนงคือคนเดียวที่รักงานนี้จริงๆแม่ยื่นมือมาแตะมือของนงอย่างอ่อนโยนมือสองข้างประสานกันในความเงียบสงบ ถ้าจะมีใครรักษาสิ่งที่ยายทิ้งไว้ได้ ก็คือนง เสียงนกร้องกังเขนจากต้นไม้ใกล้ๆดังขึ้นเบาๆเหมือนเป็นสัญญาณแห่งการคืนดี มะลิที่หายไปจากสายตาก่อนหน้านี้กลับมาเดินมานอนหนุนตักแม่เธอยิ้มและลูบหลังมันอย่างรักใคร่ บรรยากาศใต้ต้นลำไยที่เคยเย็นชากลับอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวังอีกครั้ง ถ้าจะมีใครรักษาสิ่งที่ยายทิ้งไว้ได้ ก็คือนง ในวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ลานวัดกลางหมู่บ้านน่านเต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมชมงานแสดงช่างเงินระดับจังหวัดเสียงพิธีกรหญิงสูงวัยดังผ่านลำโพงโบราณสร้างบรรยากาศเก่าแก่ที่อบอุ่นใจโต๊ะจะแสดงเรียงเป็นระเบียบปูผ้าลายดอกอย่างพิถีพิถันแสงแดดเช้าส่องผ่านซุ้มไผ่ทำให้ทุกอย่างดูสว่างไสว นงเดินถือกล่องเงินเก่าของยายมณีอย่างภูมิใจเธอวางกล่องไว้บนโต๊ะเล็กๆตรงกลางเวทีเสียงซุบซิบเงียบลงทันทีเมื่อคุณพัฒน์เดินขึ้นมาพร้อมเปิดเผยตัวเองในฐานะนักประเมินลับจากกรมศิลป์ นี่ไม่ใช่แค่ชิ้นงานเครื่องเงินธรรมดาแต่เป็นประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตคุณพัฒน์กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นทุกสายตาจับจ้องไปยังกล่องเงินที่เปล่งแสงเงางามใต้แสงแดด พิธีกรหญิงประกาศรางวัลด้วยความภาคภูมิใจกล่องเงินใบนี้ได้รับรางวัลงานอนุรักษ์ดีเด่นประจำปีนี้ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวนงผู้สืบสานศิลปะล้านนาอันล้ำค่า ญาติญาติที่เคยดูถูกงานฝีมือและกล่องเงินกลับเงียบสงัดไม่มีใครกล้าสบตานงอีกต่อไปเสียงปรบมือดังก้องไปทั่วบริเวณและเด็กๆในหมู่บ้านก็วิ่งเข้ามารุมขอลายเซ็นจากนงอย่างตื่นเต้น แม่ของนงยืนอยู่ข้างๆเธออย่างเงียบๆก่อนที่จะก้าวขึ้นไปบนเวทีและกอดลูกสาวแน่นด้วยความรัก ขอบใจที่รักสิ่งที่แม่เคยละทิ้งและคืนมันให้กับทุกคนน้ำเสียงแม่สั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความภูมิใจ หลังพิธีจบกล่องเงินถูกนำขึ้นแสดงในพิพิธภัณฑ์เมืองน่านคู่กับภาพเก่ายายมณีในวัยสาวป้ายชื่อเขียนด้วยลายมือเรียบง่าย ฝีมือนางสาวนงสืบสายช่างเงินล้านนา เสียงระฆังวัดดังขึ้นเป็นสัญญาณปิดงานเสียงหัวเราะและความสุขแผ่ซ่านไปทั่วชุมชนบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง นงยิ้มให้กับอนาคตที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและความรักที่แท้จริงที่เธอได้รับ